สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีวัยรุ่น Lead นะครับ มาเซ็ตโช้คหน้านะครับพร้อมกับซ่อมเปลี่ยนซีลนะครับ ใช้งานมา 30,000 กว่าโลนะเห็นว่ามีน้ำมันซึมๆนะฮะลูกค้าก็อยากจะทำการ maintenance ไปเลยในคราวเดียวนะโช้คหน้าของ Lead นะครับ ก็ ลองใช้งานมานานนะฮะก็ หลายหมื่นโลก็มีอาการรั่วซึม ก็เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ เป็นอะไหล่แท้ Honda นะครับ ซื้อของแท้ไปเลยนะครับ ราคามันไม่ได้แพงมากเหมือนพวกรถบิ๊กไบค์นะพวกฟอร์ซ่าอะไรพวกเนี้ย เป็นพันนะฮะอันนี้นี่น่าจะแค่หลักร้อย ก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ระบบวาล์วนะครับ เนี่ยพวกนี้เดี๋ยวล้างใหม่หมดเลยนะฮะทุกอย่างต้องขาวสะอาดนะครับ แล้วก็เซ็ตน้ำมัน Ohlins นะครับ โช้คก็จะนุ่มนวลนะครับน่าใช้งานก็ถอดทุกชิ้นนะครับ ล้างทุกชิ้นก็ใช้เวลานิดหนึ่งอันนี้ก็ ใช้สเปรย์ล้างนะฮะก็จะ เปลืองนิดนึง
เออแล้วยังไงต่อไปอ่ะ ปัดไหม เวลานี้เนี่ยคุณจิตอธิปัตย์เนื่องจากเวลานี้ยังไม่ได้ตัวหัวหน้า
เรียบร้อยนะสำหรับการ เปลี่ยนซีลนะครับ ซ่อมโช้คหน้านะครับ เซ็ตน้ำมัน Ohlins นะครับ โช้คก็นุ่มนวลนะครับ น่าใช้งานนะจบได้ง่ายๆ แบบไม่บานปลายนะครับ Lead นะครับ set up น้ำมัน Ohlins นะครับ เปลี่ยนชุดซ่อม Honda แท้นะครับ โช้คก็กลับมานุ่มนวลนะครับ ดีนะครับ เหมือนตอนที่setting น้ำมันโช้ค Ohlins ไปใหม่ๆนะครับ พอใช้ไปนานๆแล้วน้ำมันโช้คมันก็เสื่อมสภาพนะครับทำให้ความนุ่มนวลที่เคยสัมผัสมันหายไปนะครับ ประกอบกับว่าโช้ครั่วด้วยนะครับ ก็ เป็นชุดซ่อมก็โช้คก็กลับมาสมบูรณ์แบบนะครับ 100%